ประวัติความเป็นมาของกองอาสารักษาดินแดน โดยที่การป้องกันประเทศชาติในสถานการณ์สงครามปัจจุบัน เป็นหน้าที่ของประชาชนพลเมืองทุกคน ที่จะต้องร่วมมือช่วยเหลือ และจะต้องได้รับการศึกษาอบรม เพื่อให้มีความรู้ในการที่จะป้องกันตนเองและประเทศชาติ จึงจำเป็นต้องมีการฝึกอบรม และจัดตั้งหน่วยบังคับบัญชาเตรียมไว้ตั้งแต่เวลาปกติ เป็นเหตุผลสำคัญในการจัดตั้งกองอาสารักษาดินแดน กองอาสารักษาดินแดนเป็นองค์กรขึ้นอยู่กับกระทรวงมหาดไทย มีฐานะเป็นนิติบุคคล จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติกองอาสารักษาดินแดน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นผู้บัญชาการกองอาสารักษาดินแดน หลักการสำคัญในการจัดตั้งคือ เพื่อมีกำลังสำรองไว้ช่วยเหลือประชาชนและประเทศชาติ ทั้งยามปกติและสงคราม โดยรับสมัครราษฎรที่สมัครใจอาสาเข้ามาเป็นสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน หรือสมาชิกอส พัฒนาการของกองอาสารักษาดินแดนสามารถแบ่งได้เป็นสามระยะคือ ระยะก่อนพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ สมัยโบราณเมื่อเกิดภาวะสงคราม จะมีราษฎรที่ไม่ใช่ทหารรวมตัวกันต่อสู้กับข้าศึกเพื่อรักษาแผ่นดิน อาทิ สมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ศึกบางระจัน ชาวบ้านบางระจันที่ไม่ใช่ทหารพยายามต่อสู้กับพม่าจนสิ้นกำลัง ประมาณพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปด ถึง สองพันสามร้อยเก้า สมัยการสู้รบที่เมืองถลาง คุณหญิงจันและนางมุก หรือท้าวเทพกษัตรีและท้าวศรีสุนทร สมัยกู้อิสรภาพเมืองนครราชสีมา โดยการนำของคุณหญิงโม หรือท่านท้าวสุรนารี สมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สถาปนากองเสือป่าขึ้นเป็นครั้งแรก เมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ เป็นกองพลอาสาสมัครเพื่ออบรมข้าราชการและประชาชนให้รู้จักรักชาติ รู้จักหน้าที่ในการป้องกันรักษาประเทศชาติ ระยะตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด มีความพยายามที่จะจัดตั้งหน่วยพลเรือนอาสาขึ้นให้เป็นระบบ ทั้งในยามปกติและสงคราม มีการนำแนวคิดจากต่างประเทศมาใช้หลังจากมีการจัดตั้งกองเสือป่าขึ้น สมัยจอมพลป.พิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรี ได้มีพระราชบัญญัติกำหนดหน้าที่คนไทยในเวลารบพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด และพระราชบัญญัติให้อำนาจในการเตรียมการป้องกันประเทศพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ขึ้น เพื่อฝึกอบรมคนไทยให้รู้จักหน้าที่ในการที่จะป้องกันรักษาประเทศชาติในเวลาสงคราม โดยมอบหมายให้กระทรวงมหาดไทยเป็นเจ้าหน้าที่ดำเนินการ ระยะตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ถึงปัจจุบัน มีการประกาศใช้พระราชบัญญัติกองอาสารักษาดินแดน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพัน สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ทำให้การดำเนินการด้านพลเรือนอาสามีรูปแบบและระบบที่ชัดเจน ซึ่งต่อมาได้มีการพัฒนาตามลำดับจนถึงปัจจุบัน และวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ของทุกปี จึงเป็นวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดน